ก็ต้องบอกว่ายังคงพบคนบันเทิงติดเชื้อโควิด -19 อย่างต่อเนื่องครับ ล่าสุดนี้นะฮะหนุ่มแจ๊ส ชวนชื่นที่ได้ออกมาแจ้งผลตรวจผ่าน Instagram ครับ ก็บอกว่าพบเชื้อโควิด -19 พร้อมก็ได้เปิดเผยไทม์ไลน์อย่างละเอียดเลยตั้งแต่วันที่ 1 จนถึง 11 เมษายนครับ ซึ่งก็ในวันที่ 6 เมษายนที่ผ่านมาเจ้าตัวได้ไปถ่ายรายการคุณบอลเชิญยิ้ม แล้วก็คุณโยยศวดีที่ติดเชื้อไปก่อนหน้านี้ ต่อมาวันที่ 7 ครับ ก็ได้ไปถ่ายรายการฮอลลีวูดเกมไนท์กับเกรทวรินทร์วิลลี่แมคอินทอชนะฮะบูมสุภาพร แล้วก็บอยปกรณ์ทำให้ทั้ง 4 คนเนี่ยอยู่ในกลุ่มเสี่ยงไปด้วย โดยเฉพาะหนุ่มบอยครับ ที่กำลังกักตัวอยู่ในขณะนี้ก็กลายเป็นผู้ที่มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นไปอีกครับ
เมื่อกี้พัดอ่านชื่อไปแล้วน้องบูมสุภาพรนะครับหลังจากที่ทราบว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงเจ้าตัวก็เดินทางไปตรวจทันทีนะครับพร้อมกับโพสต์ IG Story ว่าฉันต้องรอด อีกหนึ่งคนนะฮะที่ออกมาประกาศผ่านทาง Instagram ส่วนตัวว่าติดเชื้อโควิด -19 นะครับก็คือสาวแพรแฟนของหนุ่มเจมส์ธีรดลนะครับโดยเจ้าตัวก็ได้โพสต์ผลตรวจพร้อมกับไทม์ไลน์อย่างละเอียดนะครับตั้งแต่วันที่ 3 เมษายนถึง 10 เมษายนในขณะที่ตอนนี้หนุ่มเจมส์เองนะครับยังถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง 13 Lives ที่ประเทศออสเตรเลียก็มีการกดเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจแฟนสาวด้วยครับ
ด้านของเธอคนนี้นะครับแม็กกี้อาภาแล้วก็คุณปราบยุทธพิชัยครับที่ก็เป็นหนึ่งในผู้ที่สัมผัสเป็นความเสี่ยงสูงด้วย เนื่องจากได้ร่วมงานกับนักแสดงสาวพิงพลอยที่ติดโควิด -19 ไปก่อนหน้านี้นะครับได้ออกมาเผยผลตรวจว่าไม่พบเชื้อ หลังจากนี้ก็ยังคงกักตัวกันต่อ และจะตรวจอีกครั้งหนึ่งวันที่ 17 เมษายนครับซึ่งแม็กกี้เองนะครับก็ได้เผยกับทางทีมข่าวว่าหลังจากที่ทราบผลก็สบายใจขึ้น แต่ยังกังวลอยู่ เพราะว่าวันถ่ายละครเจ้าตัวเนี่ยได้เข้าฉากเดียวกันกับพิงพลอยด้วย และตอนนี้ก็รู้สึกเริ่มมีอาการแปลกๆ แต่ว่าทำได้แค่สังเกตอาการตัวเองไปก่อนณตอนนี้
เราไปตรวจอีกรอบนึงแล้วก็นี่ก็ดูอาการตัวเองอยู่เหมือนกัน เริ่มมีอาการแปลกๆอาการเริ่มเมื่อคืนนะคะแล้วก็วันนี้แต่ว่ายังไม่ได้ถึงขั้นแบบยังไม่มีไข้นะคะแต่มีแค่อาการ มีไอแห้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะคันคอแล้วก็เหมือนแบบ <coughs> แบบเสมหะแล้วก็เหนื่อย
อืม
แต่ว่าคิดว่าเป็นน่าจะเป็นอาการเบื้องต้นเดี๋ยวขอสังเกตอาการตัวเองไปเรื่อยๆก่อนค่ะก็ดูกันต่อไปก่อน
อืม
สักแบบ1 อาทิตย์นะคะแล้วก็ไปทำการตรวจรอบ2ถ้าเราปลอดภัยเราก็ถือว่าเราโชคดีเราดูแลตัวเองดีค่ะ
อืม
ด้านของปราบยุทธพิชัยนะครับก็ได้เผยกับทีมข่าวของเราเช่นเดียวกันบอกว่าสบายใจส่วนตัวเนี่ยระวังตัวอย่างเคร่งครัดมาโดยตลอดวันที่ถ่ายละครไม่ได้เข้าฉากกับน้องพิงพลอยแต่ใช้ช่างแต่งหน้าคนเดียวกันตอนนี้ก็กักตัวอย่างเคร่งครัดนะฮะแล้วก็จะรอไปตรวจอีกครั้งหนึ่งครับ
ก็คือผมไม่ได้เข้าฉากกับน้องนะแต่ว่าแต่งหน้าช่างคนเดียวกันตอนแรกคือ
อืม อ๋อ
ของผมมาเสี่ยงต่ำเลย
อา
แต่พอผมแต่งหน้าต่อจากน้องเนี่ยผมจะเสี่ยงมาเสี่ยงกลางถึงสูงละ
อา
ซึ่งต้องกักตัว
อืม
14 วันดูอาการ
ค่ะ
ฝ้าของสาวแพท วงเคลียร์นะครับก็ได้ออกมาโพสต์ผลตรวจที่เป็นลบเช่นเดียวกันครับหลังจากที่มีน้องทีมงานในวงเนี่ยได้ใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อทำให้เจ้าตัวแล้วก็สมาชิกวงที่ได้ร่วมงานกันกับน้องเนี่ยวันที่ 5-7 เมษายนต้องเดินทางไปตรวจซึ่งผลออกมาเป็นลบทั้งหมดครับแต่ว่าก็เพื่อให้แน่ใจนะว่าน้องทีมงานก็จะมีการกักตัวกันต่อครบ 14 วันจะตรวจอีกครั้งหนึ่งครับ
มากันที่น้ำหวาน The Face นะครับหลังจากที่ออกมาประกาศว่าติดเชื้อโควิด -19 เจ้าตัวก็มีการโพสต์ไทม์ไลน์นะครับตั้งแต่วันที่ 31 มีนาคมจนถึง 7 เมษายนอย่างละเอียด โดยในไทม์ไลน์พบว่าเจ้าตัวเนี่ยไปถ่ายละครแล้วก็เดินทางไปเที่ยวร่วมปาร์ตี้ที่ภูเก็ตด้วย หลังจากโพสต์ไทม์ไลน์ไม่นานนะฮะก็มีชาวเน็ตเนี่ยมาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์กันมากมายนะครับอาทิว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงแต่ทำไมยังไปเที่ยวอีกแล้วก็ยังมีการวิจารณ์บอกว่าดูไทม์ไลน์แล้วเนี่ยแบบนี้ไม่น่าให้กำลังใจทางด้านของน้ำหวานเองนะครับหลังจากที่เธอเนี่ยโดนคอมเมนต์ถล่มเจ้าตัวก็เคลื่อนไหวผ่านทาง Instagram นะครับด้วยมีการโพสต์รูปการ์ตูนจับมือกันพร้อมแคปชั่น Stay safe ครับ
ด้านของอาตู่ นพพลครับผู้จัดละครเป่าจินจงนะฮะก็ได้โพสต์ชี้แจงว่ามีทีมงานเนี่ยติดเชื้อโควิด -19 คนหนึ่งจากคลัสเตอร์สถานบันเทิงย่านรัชดาทำให้อาตู่แล้วก็ทีมงานกองละครอีก 31 คนครับต้องเข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิดซึ่งผลตรวจออกมาไม่พบเชื้อทั้งหมดครับแต่ว่าก็ยังคงยืนยันครับว่าทีมงานทั้ง 31 คนต้องกักตัว 14 วันและให้ตรวจหาเชื้ออีกครั้งหนึ่งหลังจากที่กักตัวครบกำหนดแล้วครับ ส่วนคนสุดท้ายวันนี้นะฮะด้านของครอบครัวของคุณกัปตันภูวเนศก็ได้ประกาศกักตัวทั้งครอบครัวหลังจากที่กัปตันได้ไปร่วมประชุมร่วมกับทีมงานของเป่าจินจงที่ติดเชื้อโควิด -19 ซึ่งผลออกมาไม่พบเชื้อทั้งครอบครัวครับแต่ว่าหลังจากนี้ก็ยังคงกักตัว 14 วันและจะไปตรวจซ้ำหลังจากที่กักตัวครบตามกำหนดครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ